ผมเริ่มต้นจากการเพาะทีแรกโดยการซื้อตัวผู้ที่เป็นนกร้อง
อืม
แล้วพอมาได้ลูกเราก็ไขว้สายกันเอาเองนี่ครับเจ้าสิงห์ที่ได้ช่วย
อืม
ไอ้สิงห์ลูกของคู่นี้ครับเจ้าทีเด็ดพ่อมันขาขาดไอ้ไอ้นี่เจ้าโชค
อืม
ปีที่แล้วเราออกไปแข่งมีผลงาน
โชคโชคมาโชค หนึ่งโชคโชคสองมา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 โชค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 ไปโชคสองตามมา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 โชคโชค โชค โชคโชคสามสี่มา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 โชคโชคเร็วโชค
ไอ้นี่ตัวผู้ชื่อโคเคนเป็นพ่อของไอ้โชคอีกทีหนึ่ง
อืมๆอ๋อ ครับ
อันนี้ก็ลองเล่นบนราวครับอันนี้เจ้าอาชานี่ก็เป็นรุ่นน้องของ
อ๋อ
ปอเช่อีกทีหนึ่งอันนี้ตัวนี้จริงๆแล้วเหลือเลือกพอเหลือเลือกเราเลยแต่งแข่ง
โอ้
ตัวนี้ก็เคยติดที่หนึ่งมาแล้วครับ
อาหารนกกรงหัวจุก ฟินเวอร์ฟุตตี้ สูตรผลไม้รวม อาหารนกเกรดพรีเมียม สูตรเลี้ยงเสริมนกแข่ง สวัสดีครับ ผมต้อมวิถีชาวบ้านนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาบุกฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สามพรานจังหวัดนครปฐม เดี๋ยวเราไปพบปะพูดคุยสัมภาษณ์กับพี่เจ้าของฟาร์มแห่งนี้ครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อบอยนะครับจากฟาร์มพอเพียงครับผม
อืม พี่มาทำนกนี่นานยังครับเพาะพันธุ์
ถ้าเราเลี้ยงพ่อพันธุ์แฟนซีนี่เราเพาะตั้งแต่ปีห้าเก้าครับ
อืม
ปีห้าเก้าแต่ตัว
ที่เริ่มมาเพาะ
ใช่ครับแต่ตัวผมเลี้ยงนกดำเนี่ยตั้งแต่ ปีสามแปดแล้วครับ
อืม คือก่อนหน้านั้นนะพี่เล่นนกดำมาก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับเราเลี้ยงนกดำตั้งแต่เด็กแล้วมันเป็นความใฝ่ฝัน
อืม
ว่าสักครั้งหนึ่งถ้าเรามีโอกาสเราจะทำ
ครับ
เราจะมีแค่มีเฉยๆว่าจะต้องมีนกเผือกนกด่างอยู่ในบ้านเรา
อืม
จนทำเป็นว่า เกิดการเพาะพันธุ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปีห้าเก้า
ห้าเก้า เริ่มเลย ตอนนั้นเริ่มกี่กรงเพาะครับพี่
ตอนนั้นเริ่มหนึ่งกรงเพาะเพราะสมัยนั้นคือ
อืม
พ่อแม่แพงพ่อแม่แพง
อืม ครับ
ปีห้าเก้าแพงแล้วพอปีหกศูนย์ขยับมาเป็นห้ากรงเพาะ
อ๋อ ลองผิดลองถูกเยอะไหมครับกว่าจะ
ใช่ครับ ลองผิดลองถูกเยอะครับหนึ่งไข่ไม่มีเชื้อเพราะปีแรกที่เราลงทุนค่อนข้างแพง
อืม อืม
พอไข่ไม่มีเชื้อเราพอคู่เดียวพอมันไม่มีเชื้อเราไม่มีตัวโยก
อืม ครับ
อ่าเพราะหนึ่งคู่เราจะเสียเวลาไปเลยหนึ่งปี
โอ้
เพราะว่ามันไข่ไม่มีเชื้อ
ครับ
จนปีที่สองเรา ห้ากรงเพาะ
อืม
แล้วทำการสลับคู่กัน
เริ่ม เริ่มเข้าที่เข้าทาง
ใช่ครับ
เริ่ม แล้วเริ่มความ เอ่อ เริ่มประสบความสำเร็จในช่วงไหนครับ?
ปีหกเอ็ดอะครับผม
อืม เริ่มเข้าที่เข้าทาง
ใช่ครับปีหกเอ็ดเริ่มเข้าที่เข้าทาง
อืมๆ แล้วที่ฟาร์ม
แล้วก็ขยายกรงเพาะมาเรื่อยๆครับ
อา ทุกวันนี้มีกี่กรงเพาะครับ?
ยี่สิบแปดกรงเพาะครับ
อืม หลัก ๆ เลยครับ ที่ฟาร์มของพี่ที่ทำจะ อ ทำสายไหนเป็นหลักครับ นับดอกหรือนับดอก
สายน้ำดอก ใช่ครับน้ำดอก
อ๋อ ครับ
แล้วปีนี้ก็เอาผ่าอินโดไว้เยอะครับ
ๆ โอ้โฮ
ผ่าผ่าอินโดไว้เป็นสิบสิบกรงเพาะ
อ๋อ สิบ กรงเป็นคู่ผสมเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
งั้น
ผสม
พาไปชมหน่อยครับพี่
ได้ครับผม
นี่เป็นกรงแรกนะครับ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ตัวนี้
อะไรเข้ากับอะไรครับเนี่ย?
ไอตัวนี้ตัวผู้เป็นอินโด
อืม
ร้อยป่าครับเข้ากับตัวเมียลูกเชื้อครับผม
อ๋อ ครับ
เมียเชื้อเผือกตัวนี้เราเอาแก้มครับคู่นี้
อืม เข้าคู่ผสมนานแล้วพี่
ไอ้นี้เพิ่งจะเข้าไว้ครับผม
อืม
พอดีว่ามันเข้าช่วงถ่ายขนแล้ว
ครับ
ครับกรงนี้ตัวผู้เป็นห้าสิบอินโดหมาหวยซี
โอ้ มากเลยครับ
ใช่ครับตัวเมียเป็นแปดสิบเจ็ดซึ่งอันนี้ก็เป็นลูกเพาะจากฟาร์มเราปีที่แล้วที่เราเพาะเก็บไว้
ค่ะ อืม ได้ลูกมาเยอะไหมพี่?
ยังครับคู่นี้ยังไม่ได้ลูก
อ๋อ ยังนะครับ
ใช่อันนี้เราทำไว้เมื่อปีที่แล้ว
ครับ ยังไม่ได้ลูกเลยเหรอครับพี่?
ใช่ครับคู่นี้ยังไม่ได้ลูก
ยังไม่เห็นตัว <chuckles>
นี่อยู่
อ๋อ ๆ นี่แอบอยู่นี่ครับ
มันมันชอบมันชอบแอบอยู่
แอบ ๆ ๆ นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เผือกเหรอครับคู่เนี้ย?
อันนี้เผือกครับเป็นอินโดร้อยเผือก
อืม
นี่ก็เพิ่งไข่มาเมื่อเช้าเลยครับหนึ่งใบ
เผือกเข้าเผือกเลยครับ
ใช่ครับอินโดเผือกร้อยครับ
อืม โอ้โฮ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ
ครับ
ตอนนี้มีแบ่งไหมครับคู่นี้?
คู่นี้มีครับผมเพิ่งจะเริ่มไข่ครับ
อา
ติดตามได้เลยครับ
ครับ มีลูก ลูกแบ่งนะครับ
ของผมนะไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรในการเข้าคู่
ครับ อืม ๆ ครับ
คือเราเลือกว่าเราจะเอาไซส์ไหนเข้ากันแค่นั้นเองอย่างของตัวผมผมเริ่มต้นจากการเพาะทีแรกโดยการซื้อตัวผู้
อืมอืมครับ ครับ
ที่เป็นนกร้อง
อืม
เราเลือกจากตัวนี้เลยว่าขัดพ่อแม่พันธุ์ตั้งแต่แรก
อืม
อืมแล้วพอมาได้ลูกเราก็ควายสายกันเราเอง
ครับ
จนทำกรงเพาะเพิ่มขึ้นมาครับ
อืม ๆ ครับ ๆ แล้วกรงไหนที่พี่เอาเจ้าสิงห์เข้าครับ?
ไอ้สิ่งลูกของคู่นี้ครับเจ้าทีเด็ดพ่อมันขาขาด
อืม อ้อ ยังไงครับพี่ ทำไมถึงขาขาด?
ขาขาห่วงขาครับขาขวาก็เลยขาดครับ
อ๋อ อืม
มันขาขวาติด
ครับ แล้วมีลูก ๆ เขามี เขามีผลงานนะพี่
ก็มีลูกๆเขาอะส่วนใหญ่ผมจะเก็บเพาะพันธุ์ไว้ก็คือไอ้นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่อะไรเงี้ยเราจะเก็บไว้แล้วมีไอ้สิ่งนี้แหละครับที่หลุดไปแล้วก็เอาไปเลี้ยงไว้ที่ทำงาน
อืม อ๋อ ครับ
แล้วก็ไปติดถ้วยเมื่อปลายปีที่ผ่านมาคือประเภทดาวรุ่ง
อืม เจ้าสิงห์เนี่ยครับ
ใช่ครับที่บ้านโป่งนะครับ
อ๋อ ครับ
ปีล่าสุด
นี่ครับ อืม พี่ทำเผือกไว้เยอะเลยครับพี่เนี่ยแสดง
ทำเผือกไว้ประมาณสิบกรงเพาะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ มีพวกหมาหัวหัวอินทรี
อ๋อหัวอินทรี
ใช่ครับอย่างตรงนี้ก็ ชั้น แปดเจ็ด
อ๋อ
อันนี้อันนี้ก็พาพาอินโดครับ
อินโดครับ
อันนี้ก็
โอ้โฮ ม้าขัวนะครับ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นพ่อนก ที่เราเพาะขึ้นมาเองเป็นลูกห้าสิบตัวผู้เป็นห้าสิบตัวเมียเป็นเจ็ดห้า
อืม เขาจ่ายลูกมาแล้วเหรอครับเนี่ย
อันนี้จ่ายมาแล้วครับ
อ๋อมีมีมีแบ่ง
จ่ายแล้วแล้วเราก็ มีแบ่งครับมีแบ่งทุกคู่ครับแต่ตอนนี้คือผลผลิตไม่ทันครับ
อืม อ๋อ ครับ
มาร์คมาร์คหัวเป็นอะไรที่ขายดีครับผม
ครับ ช่วงนี้มาแรงนะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ ตัวไหนตัวผู้ตัวเมียพี่เนี่ย
ตัวผู้ตัวหัวอินทรีตัวเชื่องนะครับ
อ๋อ ครับ
เนี่ยครับตัวผู้อันนี้ก็เป็น
อ๋อ
หัวอินทรีครับ
เข้ากับเผือกเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้ รอนี่ครับ
ลูกลูกที่จะจ่ายออกมาก็ได้เผือกได้หัวอินทรีครับ
อืม ๆ นี่ครับ สวยมาก เขา ลูก ลูกเขาจะออกมาหัวอินทรีเลยเหรอครับ
ลูกเขาจะออกเอ่อ
เป็นมาร์ก
เป็นม้าหัวครับแล้วเป็นเผือกครับ
อื ม อ๋อ
นี่ครับยังยังจะได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้ก็ลูกมัน
ไหน อ๋อ ลูกของคู่นี้เหรอครับ
ใช่ ใช่ครับลูกของมัน
โอ้ สวยมากครับ
ใช่ ทีแรกว่ามีหลายคู่แต่ทีนี้มัน มีขอแบ่งไปครับ
อืมนี่ครับ
มีเพื่อนขอแบ่งไปทีมงานขอแบ่งไป
ครับ
ของเราก็มีเผือก มีเทา
อืม อ๋อ เทาด้วยเหรอครับ
ใช่ครับผมมีเทาที่ เราใช้พ่อแม่เราใช้พ่อแข่งมีผลงานแล้วก็เอามาเพาะ
อืม ครับ
เมื่อปีที่แล้วเราได้ลูกแล้ว นี่ครับไอ้ไอ้นี่เจ้าโชค ปีที่แล้วเราเอาไปแข่งมีผลงาน
อ๋อ ตัวไหนเจ้าโชคครับ
ไอ้เจ้าโชคตัวหางกุดครับ
อ๋อ เป็นตัวผู้นะครับ
ใช่เป็นตัวผู้หางมันไอ้นี่กุด
อืม นี่ครับ ส่วนคู่นี้มีแบ่งแล้วครับ มีลูก
มีมีครับ
อ๋อ ๆครับ
ก็คือเทาผมมีอยู่ตรงเนี้ยอยู่สี่กรงเพาะ
โอ้โฮ เข้าคู่เลย
ซึ่ง ใช่ครับมีอยู่สี่กรงเพาะอันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นเทา
อืมๆ ครับ
ไอ้ตัวนี้ไม่ได้เอาตัวผู้แข่งเพราะว่า เราเอาทำผลผลิตคู่นี้ใช่
โอ้ สวยครับ
คู่นี้ก็เป็นเทาไอ้นี้ตัวผู้ชื่อโคเคนเป็นพ่อของไอ้โชคอีกทีหนึ่ง
อืมๆอ๋อ ครับ
ใช่อันนี้ก็ลองเล่นบนราวครับ
ก่อนหน้านี้คือเขา เขาเป็นนกแข่งเหรอครับ?
ใช่ครับก็คือเอาก่อนจะลงกรงเพาะเนี่ยเราเราไปเทสแล้ว
อืม
ถึงสภาพจิตใจแล้วจ่ายลูกออกมาเป็นในโชค
อ๋อ
อ่าแล้วเราก็ให้โชคไปแข่ง
ครับ
แล้วติดแล้วเราก็มาเพาะต่อ
อืมนี่ครับ
อ่าส่วนไอ้กรงนี้คือมอร์แกนเป็นลูกของไอ้กรงนี้อ่า
ครับ อ๋อ ไหนๆๆ
พอมันมีพอมันมีผลงานเราก็เลยเอาเจ้ามอร์แกนอะมาเพาะต่อ
ครับ อา
ซึ่งตอนนี้ตัวเมียก็ไข่อยู่
เจ้ามอร์แกนนี่เขามีผลงานยังไงครับ?
อ่าประเภทนับดอกครับก็คือแข่งติดรางวัลแล้วแล้วเราก็เลยเอามา
อ๋อ ครับ อืม
ใช่ครับ
เอามาเข้าคู่ผสมนะครับ
ใช่ครับ
เอามาผ่าสายกับอะไรครับเนี่ย?
อ่าก็ของเราเราซื้อมาเนี่ยเราก็พากระเทาที่เราเพาะขึ้นมาเราแยกสายอยู่แล้วเพราะตอนที่เราเพาะทีแรกเรามีอยู่สองคู่สามคู่เนี่ย
อ๋อ ครับ อืม ครับ นี่เป็น
อันนี้เป็นมือปืนครับ
อ๋อ เหรอครับ?
อันนี้คือเราต้องการยกตัวอย่างอย่างเราต้องการเทาสายไหนเราขายดี
ครับ อืม
อ่าเราเอาไข่ให้มือปืนเนี่ยเนี่ยครับไข่ก็อยู่เนี้ยเป็นธรรมชาติ
ก็ให้มือปืนฟัก อ๋อ นี่ครับ
รังไข่ก็อยู่แค่เตี้ย
ครับ สอง ฟองนะครับ
ๆใช่ครับกำลังฟักไข่อยู่
อืม นี่
อย่างนี้ครับนี่ก็อ่า
อ๋อ
รุ่นลูกๆของ
นี่เทาเหรอครับ?
ใช่ครับอันนี้เถาอันนี้ประมาณแปดวันครับ
อ๋อ ครับ นี่ครับ เพิ่งฟักออกมาจากไข่นะครับ
ครับ
พี่ให้พ่อแม่เขาฟักเองหรือว่า
อ่าเป็นบางคู่ครับผมบางคู่มันมีพ่อแม่ที่เราเลี้ยงได้บางคู่พ่อแม่จิกไข่
อืม อืมครับ
อ่าปัญหาพวกนี้มันมีกันทุกฟาร์มครับ
ครับ
นี่ครับเจ้าสิงห์ที่ได้ช่วย
อืม นี่ครับ โอ้โฮ นี่คือนกที่พี่เอาไปแข่งหมดเลยเหรอครับ?
ตัวนี้ก็มีที่เป็นลูกนกครับผมที่ว่าเราคัดตัวผู้ขึ้นกรงไว้ก๊อปเพลง
อ๋อ อืม อืม ๆครับแล้วถ้าใครสนใจนี่มีแบ่งไหมครับ
ครับผม
เจ้าอยู่
มีครับมีครับมีมีแบ่ง
อ๋อครับ นี่เทาเลยครับ
อันนี้เทาครับ
อืม
อันนี้ก็ลูกเจ้าโชคอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ครับผม
อายุกี่ เป็นปียังครับ เข้าขวบยัง?
อันนี้สองปีแล้วครับ
อ๋อ ครับ
อันนี้สองปีแล้ว
ขึ้นราวขึ้นไรมา
ใช่ครับขึ้นขึ้นราวแล้ว
อา ครับ
เรารักซ้อมเรารักแข่งแต่เรามีตัวหลักๆที่ใช้แข่งนับดอกอยู่
อ๋อ เหรอครับ?
ใช่ครับเราก็จะใช้พวกเผือก
อืม
สองตัวนี้แข่งอยู่นับดอกก็จะมีเจ้าปอเช่กับเจ้าอาชา
ครับ ตัวไหนโปเช่ นี่ครับ
ตัวนี้ครับตัวนี้ครับปอเช่นี่ติดรางวัลบ่อย
อืม อ๋อ
ครับ
คือนับดอกนะครับ
ใช่ครับประเภทนับดอก
ส่วนเจ้าสิงห์จะเป็นเสียงทอง
เสียงทองกับดาวรุ่ง
อ๋อครับ
ครับผม อันนี้อันนี้นับดอก
พี่มองยังไงว่านกตัวนี้สมควรจะแข่งเสียงทอง แล้วก็นับดอกครับ?
เอ่อแกนเสียงของมัน
อ๋อ เหรอครับ?
อ่าถ้าจะไปเล่นนกเสียงเราต้องมีแกนเสียงหน่อยแต่นกของผมที่พวกนี้ที่เราเล่นนับดอกเพราะมันเบิ้ล
อืม
อ่าถ้าเราไม่เบิ้ลเราไม่ทันเขา
อืมครับๆ
ก็คือสองตัวนี้เขาเบิ้ล
เก่ง
เบิ้ลเก่งครับ
อ๋อ ครับ สอง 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 ตัวนี้มี มี มีสายเขาแบ่งไหมครับ?
มีครับผม
อ๋อ
ใช่ครับมีมีมีแบ่งตลอดแต่ก็ไม่ทันแล้วครับตอนนี้หมด
ครับ อ๋อ หมดนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็เกิดจากพ่อแม่ที่ผมบอกถึงปัญหาว่า แม่มันจิกลูก
อืม
พ่อจิกไข่
ครับ
จับไข่จับพ่อแยก
อืม
เข้ากรง แม่จะมีหน้าที่นอนฟักแต่พอลูกออกมาปุ๊บ
ครับ อืม
จิกลูก
อ๋อ
เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการรุ่นน้องมันเราก็เลย เอาไข่เข้าตู้ให้พ่อแม่ไข่อย่างเดียว
ครับ อืม
อันนี้ก็เกิดปัญหา
นี่ครับ
อันนี้เจ้าอาชานี่ก็เป็นรุ่นน้องของ
อ๋อ
ปอเช่อีกทีหนึ่ง
ครับ
เป็นเป็นเป็นรุ่นน้องถัดถัดปีมาอีกทีหนึ่งครับ
พ่อแม่เดียวกัน
คนละพ่อครับ
อ๋อ
ใช้แม่เดียวกันคนละพ่อพ่อ
แม่เดียวกัน คนละพ่อ
พ่อตาย
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็เป็นรุ่นน้องอีกทีหนึ่ง
ครับ
อันนี้ตัวนี้จริงๆแล้วเหลือเลือก
อืม
คือ body จุกเขาไม่สวย
ครับ
จุกไปหลัง
แต่เขาเก่ง
คน ใช่ครับคนไม่ชอบ เหลือเลือกพอเหลือเลือกเราเลยแต่งแข่ง
อืม โอ้
ตัวนี้ก็เคยติดที่หนึ่งมาแล้วครับ
โอ้
ใช่ครับ
ได้ถ้วยที่ หนึ่ง มาที่ไหนครับ?
อ่าตัวนี้ไปแข่งที่สนามบ้านโป่งฟิตวิลเลจครับของพี่ลมจัดก็คือ
อ๋อ
บัตรแค่หกร้อยแปดร้อยอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ๆ ๆ ครับ นี่ครับ แต่ได้รางวัลที่ หนึ่ง มานะครับติด
ใช่ครับ
ครับ
เคยไปได้ยกชิงห้าดอกคู่กันเอง
โอ้
ใช่ครับ
<chuckles>
ทั้งปอเช่ทั้งอาชา
เออๆๆ นี่ครับ พี่มีคำแนะนำเทคนิคการแต่งนก อ่า ให้แข่งยังไงครับ?
อย่างของผมนะครับมุมมองหนึ่งเรื่องกำลัง
ครับ อืมสำคัญ
เรื่องอาหารการกินเรื่องกำลังมีความสำคัญ
อืม
เพราะถ้านกไม่มีกำลังก็เหมือนเราเป็นนักกีฬาครับ
ครับ
เราไปสู้แดดไม่ไหวเราวิ่งไม่ไหวอะไรเงี้ยครับ ก็คืออย่างของผมเนี่ยก็จะปล่อยบินทุกครึ่งวัน
ครับ อืม ครึ่งวันเลยเหรอครับ
ใช่ครับผมปล่อยบิน
ตั้งแต่เวลา
ผมปล่อยประมาณแปดโมงครับ
อืม
ถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งอะไรครับแล้วก็เก็บ
อืม ครับ อืม ๆ
เก็บเขาเก็บเขาลมครับ
โอ้
ก็คือพูดง่ายๆก็ก็มีกำลัง
ครับ
พอมีกำลังเราก็สามารถ เหมือนนักกีฬาเลยครับ
อืม
ต้องมีกำลังไว้ก่อน
ครับ สำคัญนะครับเรื่องให้กรงบิน
ใช่ครับ
แล้วให้ทุกวันเหรอครับ ให้เขามาบินทุกวันเลย
ผมปล่อยบินทุกวันของผมนะครับปล่อยบินทุกวันแล้ววันไหนที่จะแข่งผมงดบินหนึ่งวันครับ
อืม ครับ อ๋อ ครับ
ของผมจะงดบินหนึ่งวัน
ครับ นี่ครับ ลูก ลูก ลูกนกนะครับ
ใช่ครับ
อืม นี่คือมีแบ่งหมดนะครับ
ครับผมมีแบ่งหมดครับ
ครับ นี่ถึงเดือนยังครับพี่?
ไซส์นี้คู่ของกรงนี้ประมาณเนี้ยประมาณเดือนหมดเลยครับไซส์เนี้ย
อ๋อ ครับ
ไซส์นี้ถูกเช็คเพศหมดแล้วครับ
ครับ นี่ยังเหรอครับ?
เช็คเช็คหมดแล้วครับพวกนี้เราเรารู้เพศหมดแล้วเราเช็คหมดแล้ว
อ๋อ ๆ ครับ นี่ครับ พร้อมแบ่งได้แล้วนะครับ ตัวนั้นเป็นโอเหรอครับพี่เนี่ย?
โอวัลตินเกิดจากพ่อแม่มือปืนเมื่อกี้นะครับ
อ๋อ เหรอครับ
ใช่ครับพอดีว่าพ่อเขาถูกพาใส่เลือดมา
อืม อ๋อ มีๆ
มีผ้าอินโดมีผ้าโอวัลติน
ๆ ๆ อืมนี่ครับ
เป็นนกดำที่เข้ากับคู่เกิดเผือกแล้วออกมาเป็นโอวัลติน
ครับ
ได้มาสองตัวแล้ว
อ๋อ ครับ
ครับออกมาเป็นโอวัลตินเลย
ก็แบ่งนะครับพี่
แบ่งหมดครับ
อา ๆ นี่ครับ
อย่างอันนี้ก็อันนี้ก็เทา
อา
ไอ้ไอ้นี่ลูกไอ้โชค
นี่นะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ครับ
นี่ก็เทา
อันนี้จองยังครับนี่?
อันนี้ยังครับยังไม่ได้เช็คเพศครับ
อ๋อ ครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เป็นสายของเจ้าโชคนะครับ
ตอนนี้ก็เหลือแค่
อ๋อ นี่ครับ
ใช่ครับ
จริง โอ้โฮ ไม่กี่วันเองเหรอครับเนี่ยแสดงว่า
ครับผม
อืม
บอกด้วยว่าเรามีสูตรอาหาร
ใช้สูตรอาหารของเราเอง
อ๋อ เหรอครับ
เราเราปั้นอาหาร
อืม
เราปั้นเองเราใช้สูตรของเราเอง
เขา เอ่อ อาหารของพี่คือดียังไงครับ?
ก็คือกินสมบูรณ์แข็งแรงครับ
อืมๆ
เราเราเราใช้อาหารของเราเอง
อ๋อ นี่นะครับแบบลูกป้อนนะครับเป็นอาหารลูกป้อนใช่ไหมครับ?
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับอาหารลูกป้อน
อืม นี่ครับ
นี่อย่างในไข่ในตู้นี้ก็
อ๋อ
พ่อแม่มีปัญหา
ยังไงครับ?
จิกไข่ครับ
อืมก็เลยล้วงมา
แกงนี้จิกไข่ใช่ครับ
ครับ นี่ครับ เลยเอามาเข้าตู้อบ นี่คือเป็นไข่ไม่มีเชื้อ
ไข่ที่ไข่เสียครับไข่ไม่มีเชื้อ
อ๋ออืม นี่ครับ
เอาหมด
ครับ
นี่ครับอาหารที่เราใช้
อา นี่ครับ ใครสนใจนะครับ อาหารลูกป้อนนะครับ ฟาร์มพอเพียงนะครับ ใครสนใจนะครับ ทักมาได้เลยครับ ให้คำแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ ที่อยากจะเข้ามาเลี้ยงนกเนี่ยครับ
ครับผมก็สำหรับนกนะครับปัญหาทุกปัญหามันมีทางแก้ไขครับถ้าใครไม่รู้หรือว่าอะไรติดต่อมาถามเราได้ครับเรื่องปัญหาพ่อแม่นกจิกไข่พ่อแม่นกไม่ออก
อืม ครับ แก้ยังไง
หรือว่าปัญหาอะไรใช่ครับจิกไข่เราควรจะแก้ไขยังไงเอาไข่เข้าตู้
อืม อืม
อ่าและเกิดป้อนยังไงป้อนใช้เวลาเท่าไหร่
ครับ
อ่าระยะเวลาในการป้อนเป็นยังไง
พี่ครับ ฝากช่องทางการติดต่อหรือติดตามให้หน่อยครับ
ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ฟาร์มพอเพียงครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า เก้า ครับ
เบอร์นี้ add LINE ได้ไหมครับพี่?
เบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหมต้อง add ไอ ดี ไลน์ครับ
อือ ๆ ๆ
ไอ ดี ไลน์ ดับเบิลยู ไอ เอ็น เอ ไอ
ครับ
เก้า เจ็ด สอง ห้า ครับ
รายละเอียดต่าง ๆ จะอยู่ใต้คลิปนะครับ
ครับแล้วก็
ถ้า
อีกช่องทางหนึ่ง TikTok ครับ
ครับ
TikTok ฟาร์มพอเพียงเหมือนกันครับ
อืม เข้าไปติดตามกันได้นะครับ
ครับผม
ครับ พี่ครับถ้าหากว่าใครอยากจะเข้ามาที่ฟาร์มพี่สะดวกไหมครับ
สะดวกครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับผม
ติดต่อนัดหมายล่วงหน้ามาก่อนนะครับ ถ้าใครอยากจะมานะครับ
ได้เลยครับผม
บ อ่า วันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่บอยมาก ๆ เลยครับที่ให้มาเยี่ยมชมที่ฟาร์มนะครับพี่
ครับผม ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ ถึงมือใหม่นะครับสำหรับผู้ที่บอกว่าไม่มีเวลา ซึ่งคำว่าไม่มีเวลาของทุกคน จริงๆแล้วเวลาเท่ากันทุกคนครับ
อืม
หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันในการพวกเราเดินเป็นวงกลมทุกเหมือนกันทุกคน
ครับ อืม ครับ
เพียงแต่ว่าเราจะทำหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่บอกว่าเราไม่มีเวลา ผมหนึ่งคนก็จากพนักงานบริษัท
อืม
เจ็ดโมงผมก็ต้องไปทำงานเหมือนกัน ผมก็เพาะกรง ผมก็เพาะนกไปด้วย
อืม
บางคนบอกไม่มีที่ ผมเคยเพาะในร่องสวนมาแล้ว
อ๋อ
ผมเคยเพาะนกที่บ้านเก่าก็คือในร่องสวน อืมทำแพกลางน้ำแล้วก็เพาะมาแล้วก่อนที่จะมาเป็นบ้านนี้ครับ
อืม
อืมไม่มีสถานที่ผมก็เพาะมาแล้ว
ครับ
ไม่มีเวลาผมก็เพาะมาแล้ว ทุกคนมีเวลาเท่ากันครับ
ครับ
อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะสนใจจริงขนาดไหน
อืม
เมื่อก่อนผมทำงานเป็นวิศวกรบริษัท
โอ้ตำแหน่ง
เลี้ยงนกใช่ครับตำแหน่งผู้จัดการครับ
อ๋อ ครับ
เป็นเป็นผู้จัดการด้วยเป็นวิศวกรในบริษัทนั้นด้วย
ครับ
พอนกเป็นอาชีพเสริม แต่ทุกวันนี้ออกมาแล้ว
อืม
พอเป็นอาชีพหลักเลยครับ
ครับ ทำอย่างเดียวเลยตอนนี้
ทำอย่างเดียวเลยครับ
อืม ๆ ครับ แล้วถ้าหากว่ามุมมอง ถ้าใครอยากจะทำเป็น ร อาชีพเสริมนี้สามารถทำได้
อาชีพเสริมทำได้ครับ
อืม
เราเราเราเริ่มจากใจรักก่อนแล้วสนใจ
ครับ อืม
เราทำได้หมดครับ
ครับ
อย่างแฟนผมนี้จากเมื่อก่อนคือหนอนก็กลัว
อืม
หนอนนกนี่คือกลัวมาก งูก็กลัว ทุกวันนี้เมื่อมันเป็นหน้าที่มันเป็นอาชีพของเรา
ครับ
ผลสุดท้ายมันก็ต้องมีวิธีในการเลี้ยง
ครับ เอา เอาโชกโชกมาโชก หนึ่งโชกโชกสองมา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 โชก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 ไปโชกสองตามมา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 โชกโชก โชกโชก โชกสามสี่มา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 โชกโชกเร็วโชก
สามดอกนะพี่นะ
ไม่กล้าเปิดหน้า ไอ้เกี้ยง แม่งแข่งๆอยู่มาเกาะนี้ไม่ได้มึง